มึงไหวเปล่าบอย นะ ดูสภาพหน้าตาได้นี่น่าจะไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะทุกคน น่าจะกลัวหรือว่ากังวลนะฮะดูสายตาได้หน้าตานี่อิดโรยมากนะครับ เหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นปีนะฮะ นะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับไปดูคลิป ไอ้บอยที่มันพูดถึง ทหารไทยกับทหารเขมรที่ตุยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวไปฟังมันพูดด้วยกัน
ทหารบ้านมึงอ่ะ เวลาตุยก็ไปนรก นะ ต่างจากทหารบ้านกูนะ ทหารบ้านกูเนี่ยเวลาตุยจะขึ้นสวรรค์ นะเพราะอะไรมึงรู้ไหม ก็เพราะว่ามึงเป็นผู้รุกราน มึงเป็นคนบาปเพราะฉะนั้นเวลามึงตุยอ่ะ นรก นะ ไอ้วีรชนอะไรของมึงนั่นน่ะ ไปนรกทั้งหมดอ่ะ นะ
ใครบอย ใครเป็นผู้ลุกลานก่อนนะ ดูดีๆหัดพูดความจริงหัดยอมรับความจริงนะ นะบอย คำว่าตุยแล้วไปนรกหรือว่าไปสวรรค์นี่ไม่รู้นะ เคยไปมาแล้วเปล่า ฮะ ไอ้บอยอาจจะเคยไปมาแล้วนะทุกคน นะ ดูหน้าตานี่ เปลี่ยนไปมากนะเศร้าหมองนะบอยนะ พักผ่อนบ้างมึงดูแย่เหลือเกินนะตอนนี้ นะ คนที่จะไปก่อนมึงน่ะจะถึงปีหรือเปล่าจะอยู่ถึงปีหรือเปล่านะปีนี้ทุกคน นะ มาพูดถึงเรื่องทหารคนไทยที่ตุยไปแล้วหาว่าเขาเป็นคนที่ลุกรานก่อน ตุยไปแล้วลงนรกแต่ทหารเขมรขึ้นสวรรค์นะทุกคน มันพูดได้อย่างไรนะ มันพูดเหมือนเหมือนมันเคยไปนะ นะ มันพูดเหมือนมันเคยไปเองนะ นะผมว่าทหารเขมรนั่นแหละ นะ จัดงานศพก็แทบจะไม่ได้จัดเลยตุยหุงตุยหาไปที่ ตามป่าตามโอ้โหอีลงอีแรงกินนะฮะ เต็มป่าไปหมดแล้วมั้งดูทรง งานศพก็ไม่ได้จัดญาติพี่น้องก็ไม่ได้เห็น เห็นศพ ไม่ได้จัดอีก มันจะขึ้นสวรรค์ได้ไง สภาพจัดงานศพ จัดทีละสองทีละสามนะ นั่นนะมันจะขึ้นสวรรค์ นะ แต่ดูจากสภาพไอ้บอยดูทรงน่าจะไปด้วยนะครับทุกคน ไม่ร่าเริง น่าจะได้ยินข่าวเยอะ เสียหายพื้นที่หลายหลายจุดเลยนะทุกคน นะน่าจะติดตามข่าวตลอดดูทรง สายลับบอย สายลับบอยเขมร นะ พอเลยนะพอเลยบอยไม่ต้องพูดแล้วนะ สิบเอกบอยนะครับ สิบเอกบอยเขมรนะ ในนามที่เขาตั้งชื่อให้สิบเอกบอยนะ บอยเอ้ยนะ ทหารคนไทยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการสูญเสียหรือว่าตุยไปเขาจะมีการจัดพิธีอย่างดีนะครับ แห่ขบวนนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าวีรชนนะครับ สำหรับทหารกล้า ของคนไทยทุกคนนะครับ แต่ทหารเขมรนะอย่างที่เราได้เห็นข่าว หายเงียบกิ๊บ ทหารฝั่งไทยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตุยหรือว่าเสียชีวิต จากเหตุสงครามไทยกับเขมร ทางรัฐบาลของประเทศไทยมีการช่วยเหลือมีการเยียวยาอย่างเต็มที่อย่างสุดกำลังนะครับ แต่เขมรนะ ได้อะไรหรือเปล่า จากผู้นำจากรัฐบาล อยากถามจังเลย ได้อะไรหรือเปล่า งานศพแทบจะไม่ได้จัดนะครับ นะ งานงานศพนี่แบบ หายเงียบกริบ ผู้นำยิ่งกลัวนะครับรัฐบาลกลัวเสียเงินนะครับ เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหมด ฮุนเซนนะครับ นะบอยนะ ไปไปจัดทหาร จัดงานศพให้ทหารตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาพูดว่าทหารไทย ลุกลาน ตุยแล้วก็ลงนรก ทหารเขมรตุยแล้วก็ขึ้นสวรรค์นะครับไปจัดงานศพ ให้ ทหารเขมรก่อน นะบอยและช่วงนี้ก็ ฝากด้วยนะพักผ่อนด้วยนะนอนบ้างนะครับดูตานี่แบบไม่นอนมาเป็นปีแล้วนะ จะอยู่ถึงปีหรือเปล่าไม่รู้ นะ รีบเก็บข้าวเก็บของนะเดี๋ยวเขาจะไปหย่อนไข่ที่บ้านนะ บอกเลย นะครับ